What the hell? Who is guy say GG before now bro? What the fuck? มึงก็ไม่เท่าไหร่นี่เฮีย GG พ่อ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หายกันไปเกือบจะเดือนหนึ่งเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปของช่อง ChaPeachPan นะครับ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะ ล่อยหลอนิดนึงนะ เพราะว่าไม่มีเวลาทำจริงๆนะครับ โอเค ก็ช่วงนี้ก็ผมจะเหนื่อยนิดนึงต้องขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอไลค์ประมาณสัก 30 ได้ไหมครับทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะ เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิป จริงๆนะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็จะเป็นคลิป เล่นชิวๆก็แล้วกันนะครับ Enjoy Game นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นกันมาเกือบเดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะ โอเคครับทุกคน สปายนะ สปายนะ ไปหยุดรถเวรนั่นกัน โอ้โห แย่ละ เอาสุดจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้ ไป ตายครับ หมด ออกมาเด้ มาเด้ มาเด้ เอ้ยมันก็ยังคมอยู่ มันก็ยังไม่แก่เว้ยน้อง ไอเอ็มมันก็คมอยู่นะ เอ็มมันก็คมอยู่ตอนเนี้ยหมอ โอ๊ยโอ๊ย แม่งไม่กล้าออกมาเลยว่ะ จังๆครับผม โอ้ย เสียงพี่เลสยังอยู่อยู่เลยนะผมไม่ได้ถอดมอนออกนะพี่เลสผมรอพี่โปรโหมดให้พี่ชายของผมอยู่ เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ มานี่ดิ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  มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิมานี่นี่ เฮ้ยมันไม่ตายสักทีวะ ปืนเลยแล้วกันโอ้ย อย่า โอ้ยเอาเลยปะ ไอหมอแม่งไม่มั่นใจ ไอเอ็มอย่างคมช็อตนี้งงลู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 โดนลูลูโดนลูลูโดนลูลูโดนผม ชื่อมึงอ่านยากมากเพื่อน โอ้ ตายง่ายๆง่ายๆยิงง่ายๆทุกคนยิงง่ายๆยิงง่ายๆทุกคนยิงง่ายๆยิงง่ายๆผมเองเฮฟวี่รับจบครับทุกคนผมบอกเลย คลิป Enjoy ของเราเนี่ยแบบ เฮฟวี่รับจบจริงๆทีมแม่งไม่ไหวจริงว่ะมาพี่เองน้อง เฮ้ยอะไรอ่ะบ้าอะไรขนาดนั้นนะ โอ้ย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  จะเนียนไปถึงไหนน้อง อุ้ยอุ้ยขี้อะไรอ่ะอยู่ดีก็ขี้ ตายหนึ่ง เฮ้ยอะไรมันขี้อย่าอ้าเกเฮ้ยแล้วทีมกูมันยืนนิ่งกันทำไมวะ นั่นไงเรียบร้อยเลยไง Hello what the fuck my team bro can win bro แล้วมันไม่ย้ายผมบ้างวะ เฮ้ยกดเลยเหรอเวอร์ไปก็มาดิ เออมาดิ สู้ไงอะมึงอะฮะ เฮ้ยขี้มันยังมีเหรอวะ เหลือจะเชื่อนะเนี่ย หมอมันเยอะมาก อุ้ยอุ้ย มาดิมาดิ ตาย นี่ไงโดนขี้ไปบ้างเอ้ยขออนุญาตเก็บเลยแล้วกันกดปืน ขออนุญาตเลย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ I don't know I don't know I don't know what the fuck what the fuck who are you bro who are you เออ เฮ้ยอะไรเนี่ย What the fuck are you bro Let's go man I think we can win นะ Don't Can you move move together move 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 อ๋อจะตาย อ๋อหมอไม่ เออมาดิมาดิมาดิ อย่ายืนบ้า อีกตัวน้อง เข้ามาเข้ามาเข้ามา Come on baby Come on Come on I say โอ้โห ขออนุญาตแคปก่อนแล้วกัน เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายนะตายนะ ตาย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  ไล่ละไล่ที่ไล่ที่ โอ้โห เยอะเกินเยอะเกิน อ๋อหิวไม่ทัน เอาจริงมันต้องเป็นคนเล่น spy จริงๆนะเนี่ย มันต้องมีคนเล่นว่ะ นี่ชิบหายละ ไปแล้วเจ้า มันต้องมีคนเล่นจริง spy เนี่ย โอ้ ตาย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  ตายหนึ่ง ตายแล้วหนึ่ง เราได้ลิงเกอร์แบบชิวๆเว้ย เราต้องทำลายเรื่อยๆอ่ะไอ้นี่มันจะล่อทำไมวะเนี่ยมันก็รู้ดิว่ากูอยู่นี่นี่ โอ้โห เข้าหัวติ๊กๆมันไม่ตายว่ะ โดนกู โดนกู ตาย บด สบายใจเลยมึง ตายดิอย่างเงี้ย วิ่งแรงจังวะ
What the hell? Oh my God.
เฮ้ย อยู่ดีๆก็เดินมาหากูมันไม่ได้เดินมาหาด้วยนะเมื่อกี้แม่งเดินมาหาเมดิกแม่งโดนผม โอ้โดนขี้ไปกี่รอบแล้ววันนี้ Always oh it's always bro it's always fucking bad day bro ก็ตายไปง่ายๆ What the fuck What the fuck โอ้ไม่โคตรปิงเลยว่ะยิงช้ามากอ่ะ จะถอยไม่ถอย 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 โอ้ยโดนอะไรวะโอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย โดนพูดโอ้ เฮ้ยมาดิมาดิ อะไรจะทำอะไรจะทำอะไร ก็ตายไปซะยืนกินอย่างงี้ก็โดนกูสิ <laughs> ตายนะตายนะบอกเลยว่าตายนะ บอกเลยว่าตายนะ บอกเลยว่าตายนะ นิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยใกล้ละใกล้ละใกล้ละนิดเดียวนิดเดียวมันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้ มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้มันยิงไกลมันยิงไกล damage ไม่พอ damage ไม่พอหรอก damage ไม่พอหรอกเว้ยอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไร Let's fucking go bro Where Who is the guy say GG Before now bro What the fuck Is it bro มันก็ไม่เท่าไหร่นี่เฮีย GG พ่อมึงโอเคครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับความสนุกในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆเลยนะครับผมก็อยากจะเปิดหน้าตอนที่แบบแสน sub อะไรอย่างนี้นะผมอยากเปิดหน้ามากๆเลย โอเคก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคก็จะมีคลิปแบบนี้ออกมาให้ดูเรื่อยๆเลยนะแต่ช่วงนี้ผมก็อาจจะงานหนักนิดนึงนะต้องขออภัยทุกคนมาณตรงนี้ด้วยนะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย